สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า พบกับมาสเตอร์วัฒนยูชัยองค์การนะครับ สอนวิชาพละศึกษา ทบทวนบทเรียนนะครับ วิชาสุขศึกษานะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ การเปลี่ยนแปลงทางเพศนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเพศชายมีอะไรบ้างครับ นักเรียนพอจำได้ไหมเอ่ย ผู้ชายนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เช่น มีส่วนสูงเพิ่มขึ้น น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น มีสิวขึ้นบริเวณใบหน้า ลำตัวนะครับ มีเสียงแตกแหบห้าวนะครับ แล้วก็มีอาการฝันเปียกนะครับ ต่อไปนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเพศหญิงนะครับ มีอะไรบ้างเอ่ย เช่นนะครับ มีสิวขึ้นบริเวณใบหน้าลำตัวนะครับ ส่วนสูงเพิ่มขึ้น น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็หน้าอกขยายใหญ่ขึ้น สะโพกผาย แล้วก็มีอะไรครับ มีประจำเดือนนะครับ ต่อไปนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจและอารมณ์นะครับ มีอะไรบ้างเอ่ย เช่นนะครับ มีความอยากรู้อยากเห็น โกรธง่าย โมโหง่าย ชอบหงุดหงิด ชอบเพ้อฝันนะครับ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับ และสุดท้ายนะครับ เริ่มมีความรักนะครับ ต่อไปนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ในกลุ่มเพื่อนนะครับ ก็จะมีการแต่งตัวคล้ายๆกันนะครับ มีความสนใจในสิ่งเดียวกันนะครับ มักทำตัวหรือปฏิบัติกิจกรรมเหมือนๆกันนะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมนะครับคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ วิชาสุขะนะครับ ในบทเรียนนะครับ คำที่หนึ่งนะครับ ครอบครัวนะครับ family นะครับ คำที่สองนะครับ ความรุนแรง violence นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะเรียนเกี่ยวกับการแก้ปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะครับ ความขัดแย้งนะครับ หมายถึงนะครับ การมีความรู้สึก ความคิด หรือความเข้าใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่ตรงกับอีกฝ่าย ทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจ ไม่พอใจกัน ซึ่งนำไปสู่การทะเลาะวิวาทได้นะครับ เรามาดูสาเหตุความขัดแย้งในครอบครัวก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ การใช้คำพูดนะครับที่ไม่เหมาะสม ก้าวร้าว หรือหยาบคายนะครับ ข้อสอง สมาชิกในครอบครัวนะครับ ไม่พูดคุยกันนะครับ ต่างคนต่างอยู่นะครับ ข้อสาม การทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวนะครับ การใช้คำพูดหรือความรุนแรงกันเป็นประจำนะครับ อันนี้นะครับคือสาเหตุความขัดแย้งในครอบครัวนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูสาเหตุความขัดแย้งในกลุ่มเพื่อนนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ การเข้าใจผิดกัน และไม่ทำความเข้าใจกันหรือไม่พูดคุยกันให้รู้เรื่องนะครับ ข้อสอง มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน และไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนนะครับ สาม ถูกเพื่อนรังแกหรือแกล้งให้ได้รับความอับอายนะครับ การแก้ไขปัญหานะครับ ความขัดแย้งในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะครับ การแก้ไขปัญหาโดยไม่ใช้ความรุนแรงนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ มีเหตุผลนะครับ รู้จักยอมรับฟังเหตุผลของผู้อื่นนะครับ ข้อสองนะครับ ไม่ใช้กำลังหรือความรุนแรงนะครับ ในการตัดสินปัญหา และรู้จักให้อภัยนะครับ ข้อสาม มีความอดทน อดกลั้น และรู้จักควบคุมตนเองนะครับ ต่อไปนะครับ การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวนะครับ และกลุ่มเพื่อน อันนี้นะครับจะเป็นการสื่อสารที่สร้างสรรค์นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ใช้คำพูดที่สุภาพนะครับ ไม่หยาบคาย และไม่ก้าวร้าวนะครับ สอง ไม่พูดยั่วให้อีกฝ่ายโกรธ และไม่ล้อเลียนนะครับ หรือทำร้ายจิตใจ เรื่องน่ารู้นะครับ การกล่าวคำขอโทษนะครับ การกล่าวคำขอโทษนะครับ ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เสียหาย เสียศักดิ์ศรีนะครับ แต่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจตนเอง ว่าเป็นผู้กระทำผิดหรือพร้อมที่จะแก้ไขนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะครับ การแสดงออกในการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ผู้นำกลุ่มนะครับ ไม่ใช้อำนาจนะครับ ในการตัดสินใจปัญหา เปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้แสดงความคิดเห็นเท่าเทียมกันนะครับ ข้อสอง ไม่แสดงท่าทางไม่พอใจเมื่อผู้อื่นนะครับ แสดงความคิดเห็นไม่ตรงกับตนนะครับ สรุปนะครับ วิธีในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวนะครับ และกลุ่มเพื่อนทำได้โดยในการคิดในแง่บวกนะครับ ซึ่งนอกจากจะช่วยลดความขัดแย้ง แล้วยังเป็นแรงเสริมสนับสนุนให้เกิดการยอมรับตัวเราจากคนรอบข้างมากขึ้นด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนได้ทำนะครับ เมื่อนักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะครับ ถ่ายรูปส่งมาสเตอร์นะครับ ในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะครับ